สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์นะคะ แล้วก็ทุกๆเรื่องราว ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆ ให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆจากใจ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆสมาชิก member นะคะ FC นะคะของเราด้วยที่สมัครเข้ามานะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเลย แล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้เข้ามาเป็นเพื่อนกันและกันที่ช่องนี้นะคะ ท่านใดอยากที่จะสมัครเป็น Membership นะคะ เข้ามาเป็นเพื่อนกันตรงนี้ สมัครได้ที่ลิงก์แปะด้านล่างไว้นะคะ แล้วก็ขั้นต่ำ50 บาท เราจะมีstream สด แล้วก็การทำนายการเล่นเกมนะคะ สุ่มการเล่นเกมกันเนาะ เพราะฉะนั้นเข้ามาสมัครเป็นเพื่อนกันได้นะคะ หรือว่าเป็นการ support ช่องก็ได้เนาะนะคะ ก็มี 3 ระดับด้วยกันนะคะ topic ของเราเช้าวันนี้ค่ะ เราจะมาดูซิว่าข่าวดีจากความรักนะคะ ที่จะทำให้คุณใจเต้นรัวๆเร็วๆนี้นะคะ เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ3น้องนะคะคริสต์มาส3สีด้านล่างเป็น Romance Angel นะคะ สุ่มและสับให้เรียบร้อย 1 2 3 ทำสมาธิให้นิ่งเลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่ 1 กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ กับ topic ของเรานะคะ ข่าวดีจากความรักที่จะทำให้คุณใจเต้นรัวๆเร็วๆนี้เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูซินะคะ มาดูซิข่าวดีจากความรัก ที่จะทำให้คุณใจเต้นรัวๆเร็วๆนี้ค่ะ 3 เหรียญดีจังเลยนะคะ The Lovers คุณจะได้เจอใครที่เป็นนักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนา นักคิดเลยนะคะ เป็นคนคิดมาก คิดเยอะจริงจัง ทำอะไรมีการวางแผนนะคะ ใจเย็นนิ่งรอคอยอะไรได้ดี แล้วก็เป็นคนละเอียดและเมียดละไมนะคะ อาจจะมีความเป็นผู้นำ อาจจะมีความแตกต่างนะคะ กันในทุกๆเรื่อง แตกต่างกันเรื่องของอายุทางไกล ต่างถิ่นต่างแดน ต่างชาติ ต่างภาษา The Lovers ค่ะ พรหมลิขิตทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน Destiny โชคชะตา และก็ความรู้สึก แล้วก็จิตวิญญาณของคุณที่เรียกร้องที่จะได้เจอพบรักแท้ นะคะกำลังจะเข้ามา หาคุณ 9เหรียญ คุณจะเจอใครเข้ามาพูดคุยกับคุณในเรื่องของอนาคตนะคะ ความรักนั่นเอง ความรักจะเข้ามาทำให้คุณมองเห็นอนาคต ซึ่งกันและกัน การพูดคุย การปรึกษาหารือในเรื่องของอนาคตนะคะ คุณจะเห็นความรักครั้งนี้ที่เข้ามา มองเห็นบั้นปลายชีวิตของตัวเองนะคะ การได้แต่งงาน การได้ใช้ชีวิต ความสุข ครอบครัวเป็นอย่างไร ตัวตนของคุณเป็น9เหรียญนะคะ คุณมีพร้อมทุกอย่าง หน้าที่การงานแล้วก็การเงิน มีความสุขได้ด้วยตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ enjoy กับชีวิตโสดมากๆเลย คุณชอบธรรมชาติ คุณรักความสงบ คุณชิล คุณ happy คุณมั่งคั่งในตัวตนของตัวเองนะคะ ขาดเหรียญเดียวคือการแต่งงาน มีความรักที่เป็นรักแท้จริงๆ คุณพร้อมที่จะแต่งงานนะคะ พร้อมที่จะมีความรัก เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าเสียใจเจ็บปวดกับสิ่งที่ผ่านมา กับคนที่จะเข้ามาทำให้เสียใจ คุณสามารถอยู่เป็นโสดได้อย่างมีความสุขนะคะ เพราะว่าคุณมีความสุขได้กับตัวเองมากๆเลย ชอบอ่านหนังสือ ชอบทำอะไรกับตัวเอง อุดมสมบูรณ์นะคะ ทั้งเงินทอง ทั้งทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ในตัวตนของตัวเองนะคะ 9เหรียญเนาะ เพราะฉะนั้นความรักที่ perfect ที่ดีที่สุด ที่มีเคมีที่เข้ากัน แล้วก็ศีลเสมอกันกับคุณ กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ มีความแตกต่างกันแต่จะเข้ามามีเคมีและก็ศีลเสมอกันความเท่าเทียมยุติธรรมซื่อสัตย์ต่อคุณนะคะ คุณจะได้เจอความรักที่มีความสุขอะที่เป็นรักแท้จริงๆนะคะ สี่ดาบ ทำไมต้องเป็นสี่ดาบ สามถ้วยนะคะ เพราะว่า ช้าๆได้พร้าเล่มงามค่ะนะคะ สามถ้วย คุณจะได้ พบเจอกับการ มีความสุข นะคะ การเฉลิมฉลองในเรื่องราวของความสัมพันธ์ อาจจะพบเจอผ่านเพื่อน เพื่อนแนะนำรู้จัก หรือ ที่ทำงานนะคะ หรือว่าไปไหนกับเพื่อนนะคะ กลุ่มเพื่อนเงี้ย ก็ได้เจอกันก็ได้ สี่ดาบมันหมายถึง ให้ใช้ความรู้สึก <coughs> นะคะ แล้วก็ <coughs> ขออภัยนะคะ ความรู้สึก แล้วก็เซนส์ของเราให้ดีๆ สิ่งที่มันนิ่งๆเงียบๆมันใช้เวลา เราจะตัดสินใจได้ว่าเราจะทำยังไง คุณอาจจะเจอใครเข้ามานะคะ สองคนพร้อมกันทีเดียวก็ได้นะคะ มันเป็นความรู้สึกของการได้ตัดสิน การได้ใช้ความรู้สึก ความสงบนิ่ง ได้ตัดสินสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณจะได้พูดคุยกับใคร ปรึกษาหารือในเรื่องราวของอนาคต กับความรักของคุณที่กำลังจะเข้ามา เพราะฉะนั้น คิดว่าคุณนิ่งแล้วคุณตัดสินใจได้นะคะ ว่าจะเลือกอะไร ว่าจะทำยังไงนะคะ สี่ดาบ การนิ่งเพื่อรอคอย ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามกาลและก็เวลา ไม่ต้องรีบค่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่า ชีวิตของแต่ละคนนะ ไม่ว่าจะเรื่องของการทำงาน หน้าที่การทำงาน หรือว่าอะไรก็ตามแต่ มันจะเป็นจังหวะของมัน การงาน หน้าที่การงานก็เหมือนกัน เป็นจังหวะชีวิตเหมือนกันค่ะ กว่าที่จะประสบความสำเร็จ กว่าที่จะผ่านงานที่ เราแบบรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะนะคะ ผ่านงานแต่ละงานมากี่ปีละนะคะ ความรักก็เหมือนกันนะคะ ผ่านมาคบมาเดทมาก็ยังไม่ใช่ สุดท้ายคุณจะได้เจอความรักที่มีแต่ความสุข คนคนนี้นะคะ จะเป็นคนที่ทำให้คุณมีความสุขมากๆ สามถ้วยมีความสุขกับตัวเองยิ่งขึ้น เคารพคุณให้มากขึ้น เขาจะเคารพคุณให้เกียรติคุณ ทำให้คุณเป็นผู้เลือก ทำให้คุณเป็นคนที่ตัวใหญ่ๆมากๆ หัวใจคุณจะพองโตมากๆนะคะ เวลาที่อยู่กับเขา เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขที่สุดนะคะ จะทำให้คุณมีความสุขสามถ้วย ได้เจอเรื่องราวที่ดีๆเฉลิมฉลองกันนะคะ ในเรื่องราวของความรัก เพราะฉะนั้น ข่าวดีจากความรักที่จะทำให้คุณใจเต้นรัวๆเร็วๆนี้คือการได้พบกับความรักที่เป็นรักแท้ที่จะเข้ามาพูดคุย มีอนาคตเห็นอนาคตด้วยกัน และได้มีความสุขร่วมกัน เป็นความสุขที่เฉลิมฉลองนะคะ เป็นความสุขของความรักที่จะหัวใจเต้นรัวๆนะคะ ในงานสังสรรค์งานปาร์ตี้หรืองานอะไรก็ตามแต่ เพราะเขาจะทำให้คุณได้รู้สึกว่า หัวใจเต้นรัวตลอดเวลา แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ Romance Angel คุณได้แต่งงานค่ะ Wedding นะคะ Wedding การได้แต่งงานกับรักแท้ของคุณเห็นไหม 3ถ้วยการได้เฉลิมฉลองเรื่องราวของการแต่งงาน เพราะฉะนั้น3เหรียญนี้ก็คือการวางแผนในเรื่องของอนาคตนะคะ ที่จะได้พบเจอกัน ได้คุยกันในเรื่องของอนาคตด้วยกัน ได้ใช้ชีวิตคู่รักด้วยกัน เพราะเขาจะเข้ามาจีบคุณ และจะเข้ามามีเรื่องราวดีๆทำให้คุณมีความสุข แล้วก็ได้แต่งงานกับรักแท้นะคะ คนกองที่1เนาะ ดีจังเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ กับ topic ของเราเช้าวันนี้นะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ฟังไว้เป็นพลังงานดีๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กับ topic ของเรานะคะ ข่าวดีจากความรักที่จะทำให้คุณใจเต้นรัวๆ เร็วๆนี้ เป็นยังไงมาดูซิ ออกมาแล้วนะคะทุกคน Queen of Wands ค่ะ ตัวตนของคุณธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟนะ คุณผู้ชายก็สลับตัวตนนะคะ คุณเก่งนะคะ คุณเป็น Passion The Sun ด้วย แล้วคุณจะได้เจอใครที่เป็น The Sun นะคะ คุณเก่งมาก คุณเป็นสาวทำงานนะคะ เป็นหนุ่มทำงาน คุณมีความเป็นผู้นำนะคะ หนักแน่นเข้มแข็ง แล้วก็มีเสน่ห์นะคะ friendly อบอุ่นดูดี มีเสน่ห์ พูดจาฉะฉาน พูดจาเป็นที่รัก แล้วก็ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ ดูมีความเป็นผู้นำมากๆ เป็น working woman ก็ได้ค่ะ สาว working woman นะ หรือก็หนุ่มทำงานนะคะ ที่มีความสามารถเก่ง แล้วก็บุคลิกภาพดีนะคะ แต่งตัวดีดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ มีความอีโก้มีความ proud ในตัวตนของตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆเลยต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิต นะคะทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่หน้าที่การงานหรือว่าการเงินนะคะ The Sun และคุณจะได้เจอกับใครที่เท่าเทียมกันกับคุณเท่าเทียมกันศีลเสมอกันหรือว่าใครที่เป็น The Sun ที่เป็นคุณวุฒิหรือว่าวัยวุฒิที่สูงกันกว่าคุณนะคะ The Sun ดีจังเลยนะ คุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ การกำเนิดเกิดใหม่ในเรื่องของความสัมพันธ์หน้าที่การงานหรือว่าอะไรก็ตามแต่หรือว่า The Chariot การได้เดินทางคุณจะได้พบเจอกับใครที่มีความแตกต่างจากคุณ The Sun แตกต่างในเรื่องของ ทางไกลต่างชาติต่างภาษานะคะก็ได้อายุที่ต่างกันก็ได้นะ คุณอาจจะได้เดินทางไปไหนสักที่หนึ่งหรือว่ามีใครเดินทางมาหาคุณ นะคะ เร็วๆนี้8ดาบ ทำไมต้อง8ดาบ The Chariot คุณจะพบเจอกับใครที่ เข้ามาจีบคุณแบบหวงแหนมากๆนะคะเพราะว่า มีใครคนใดคนหนึ่งอยากเดินทางมาหาคุณมากๆเลยนะคะคนที่มีความเป็นผู้นำวัยวุฒิคุณวุฒิที่สูงกว่าคนที่แตกต่างในเรื่องของอายุทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาหรือว่าต่างอำเภอนะคะ8ดาบคือการ ติดอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าสถานการณ์ที่ยังทำอะไรไม่ได้7ไม้เท้าต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์ไว้ให้ยังคงอยู่นะคะเหมือนกับว่า คนนี้จะเดินทางมาพบเจอกับคุณและจะได้มา สานความสัมพันธ์กัน และได้พูดคุยในเรื่องของ อนาคตด้วยกันนะคะ มันมีความรู้สึกว่า คุณอาจจะได้เจอเขาแล้ว นะคะ2ประเด็นคุณได้เจอเขาแล้วแล้ว เขารอคอยการเดินทางมาพบเจอกับคุณนะคะมากๆเลยอยากเข้ามาจีบคุณเขาจะเข้ามาจีบคุณ8ดาบแล้วก็7ไม้เท้าแล้วก็3เหรียญคุณอาจจะนิ่งๆห่างๆจากเขาออกมาหรือว่าแค่ keep in touch กัน มันเป็น8ดาบกับ7ไม้เท้าที่เขายังคงแบบต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์ต้องการที่จะ เข้ามาพูดคุยปรึกษาหารือกับคุณในเรื่องราวของความรักการวางแผนและแพลนในเรื่องของอนาคตด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้น มันจะ รู้สึกว่า เป็นการรอคอยที่แบบคุณอยากจะรู้ว่าเอ๊ะจะทำยังไงเอ๊ะจะเป็นยังไงในเรื่องของความสัมพันธ์นะสุดท้ายคุณจะได้เจอกับใครคนหนึ่งอะค่ะอย่างที่บอกที่จะเข้ามาพูดคุยกันในเรื่องของอนาคตการวางแผนแพลนในเรื่องของอนาคตคนคนนี้อาจจะเป็น นักวิศวกรนักออกแบบนักวางแผนนักผู้นำระดับผู้นำก็ได้ค่ะ นะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว เป็นคนทางไกลแดนไกลจากคุณนะ อย่างที่บอก คุณจะรู้สึกว่า เห็นอนาคต มองเห็นอนาคต มองเห็นความสัมพันธ์ที่มันจะเป็นจริงได้ ที่มันเกิดขึ้นจริงได้ เพราะเขาคนนี้ จะเข้ามาจีบคุณ ไม่ว่าจะเรื่องอะไร เขาไม่สนใจทั้งนั้น เขาจะมุทะลุและดุดันมากๆ จะเข้ามาจีบไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้น แม้ว่าจะติดเรื่องของอะไรก็ตาม ติดปัญหาอะไรก็ตาม ยังคงรอคอยที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณ ที่จะเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ 3เหรียญ เดี๋ยวขออีก1ใบนะคะ 4ถ้วย มีความรู้สึกว่าคุณน่าจะได้เจอเขาแล้วล่ะนะคะ อาจจะได้เจอแล้วนิ่งๆห่างๆเงียบๆกันออกไปเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่เจอ คุณจะได้เจอกับใครที่เป็น passion ด้านบนนะคะ ที่เป็นธาตุไฟมีความเป็นผู้นำที่แตกต่าง และก็จะรู้สึกว่ามองเห็นอนาคตซึ่งกันและกันนะคะ ลองคุยดูค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องรีบนะคะ ส่วนใครที่รู้สึกว่าเจอแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะเหมือนกับเขา จะได้รับข่าวจากเขานะคะ หัวใจที่เต้นรัวก็คือ The Sun ข่าวคราวที่เขาจะอยากเดินทางมาพบเจอกับคุณ เข้ามาพูดคุยกับคุณ เพราะว่าการรอคอยมันช่างน่าเบื่อเหลือเกินนะคะ 4ถ้วย การรอคอยมันแบบช้าเหลือเกิน มันไม่ได้ดั่งใจเหลือเกิน อยากที่จะทำให้ เข้ามาพูดคุยกับคุณแต่ยังทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นความรู้สึกของการ คุณได้เจอกับเขาแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็ เขารอคอยเข้ามา พบคุณนะคะ เดินทางเข้ามาพบเจอแล้วก็พูดคุยปรึกษาหารือในเรื่องของอนาคตด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นข่าวดีจากความรักที่จะทำให้คุณใจเต้นรัวๆเร็วๆนี้คือ จะได้พบเจอกับใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนแดนไกลของคุณ ได้ปรึกษาหารือในเรื่องราวของความรักนะคะ คนคนนั้นที่คุณเฝ้ารอคอย The Sun ไพ่สวยงามมากๆนะคะ หรือถ้าคุณยังไม่ได้เจออย่างที่บอกนะ จะได้เจอใครอย่างที่บอกไปนะคะ ฮันนีมูนนะคะ Roman Angels บอกว่าคุณจะได้ฮันนีมูนค่ะ นั่นคือการวางแผนในเรื่องของอนาคตหรือเปล่านะคะ ที่จะได้ไปฮันนีมูนกัน ที่จะได้ออกเดินทางร่วมกันนะคะ หรือว่ามี plan ที่จะเดินทางไปไหนด้วยกัน หรือ อนาคตคุณอาจจะได้ ถ้าเป็นแดนไกลต่างชาติคุณอาจจะได้ มีการ ขยับขยายเดินทางไปต่างประเทศนะคะ หรือว่าได้แบบ ไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้ด้วยกันใช้เวลาด้วยกันก็ได้นะคะฮันนีมูนก่อนแต่งงานอะไรแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นพลังงานอะไรดีๆนะคะ คนกล่องที่2 กับ topic ของเรานะคะ ถ้ายังไม่เจอจะได้เจอใครที่เป็นคนแดนไกลคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาที่มีภาวะความเป็นคนที่เท่าเทียมกันหรือว่าคุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงกว่าคุณ Passion The Sun นะคะ ถ้าเจอแล้วเขาคนนี้ค่ะ ยังรอคอยที่จะเข้ามาพูดคุยและปรึกษากับคุณอยู่ในเรื่องของอนาคตการวางแผนด้วยกันนะคะ ปรึกษาหารือกันเนาะ เพราะเขายังไม่ปล่อยคุณไปไหนเลย เขายังคิดถึงคุณแล้วเขารอคอยคุณอย่างใจจดใจจ่ออย่างน่าเบื่อเลยทีเดียวนะ คนกล่องที่2 ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมใน topic วิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ดูแลสุขภาพคุณด้วยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ กับ topic ของเรานะคะ มาดูซิว่าข่าวดีจากความรักที่จะทำให้คุณใจเต้นรัวๆนะคะ เร็วๆนี้เป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูซิขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่ 3 2 ดาบ 2 เหรียญ King of Cups คุณจะได้พบเจอกับใครที่เป็นคนธาตุน้ำนะคะ อัศวินไม้เท้า อัศวินเหรียญ จะมีใครที่เป็น King of Cups ค่ะ ราชาถ้วยธาตุน้ำ คุณผู้ชายก็สลับตัวตนเนาะ เขาเป็นธาตุน้ำ เป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยน อบอ้อมจิตใจดีนะคะ น่ารัก คือถ้าเป็นผู้ชายผู้หญิงก็เป็นคนที่น่ารักนะคะ มีความลังเล คือเป็นคนคิดมากค่ะ คิดเยอะ จะทำอะไรต้องแบบตัดสินใจและให้แน่ใจดีๆ มีทั้งเหตุและผลควบคู่กันไปนะคะ เพราะฉะนั้นด้วยความที่แบบอารมณ์ชอบกับอารมณ์เหตุผล เขาจะแบบคิดนะคะ ตรึกตรองที่ดีๆก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไป เป็นคนที่น่ารักชิลๆสบายๆ ชอบทะเลชอบสัตว์ หรือว่าเป็นคนที่ใจเย็นแล้วก็นิ่งนะคะ อบอุ่นอ่อนโยนและจิตใจดี เป็นคนนี้ถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะไม่ค่อยชอบแต่งหน้าเท่าไหร่ ชิลๆธรรมชาติสบายๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบน่ารักนะคะ น่ารักมากๆ จิตใจดีมากๆ มีความแตกต่างจากคนคนนี้2เหรียญ ไม่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของอะไรก็ตามนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา ต่างจังหวัดกัน แดนไกลกันเนาะ อายุที่ต่างกัน3ถ้วย คนคนนี้รอคอยเข้ามาหาคุณค่ะ แบบที่มีแต่ความสุข เขารอคอยเข้ามาทำให้คุณมีความสุขสมหวัง3ถ้วยนะคะ 2ดาบ ความคิดมาก ความกังวลใจอะไรก็ตามแต่นะคะ หรือคุณเจอเขาแล้ว <laughs> มันเป็นได้2แบบค่ะ คุณอาจจะเจอเขาแล้วก็ได้นะ หรือว่าคุณเจอเขาแล้วรู้สึกว่ารอคอยใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นคนคนนี้เข้ามาทำให้คุณกับเขาได้เข้าใจกัน เขายังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิม ยังคงมั่นคง แล้วก็รอคอยคุณเหมือนเดิม เพราะว่าเป็นอัศวินไม้เท้าอัศวินเหรียญนะคะ อัศวินเหรียญนิ่งๆเงียบๆแต่ไม่หือไม่อืออะไร แต่มีความมั่นคงมากๆรักเดียวใจเดียวนะ แล้วก็3ถ้วยจะมีช่วงเวลาเขาจะเข้ามาทำให้คุณกับเขามีความสุข แล้วก็มีช่วงเวลาที่ดีๆด้วยกันนะคะ เพราะว่าเขารอคอยคุณอยู่ อุปสรรคแน่นอนมีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคในเรื่องของอะไรก็ตาม อัศวินถ้วย และเขาเป็นคนที่หนักแน่น แล้วก็รอคอยอะไรดีๆ แม้ว่ามีอุปสรรคยังไงก็ไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใด พร้อมลุย แค่รอคอยจังหวะอะไรที่มันใช่เท่านั้นเอง อะไรที่มันแบบ เป็นจังหวะที่ดีนะคะ ที่จะเข้ามาสานความสัมพันธ์นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นเขากำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดีนะคะ จะเข้ามาหาคุณยังไง จะเข้ามาจีบคุณยังไง จะเข้ามา พูดคุยกับคุณอย่างไรดีนะคะ มีความคิดถึงคุณเสมอเลย Infinity ความรู้สึกที่ไม่สิ้นสุด คุณกับเขามีแรงดึงดูดและความปรารถนาในใจซึ่งกันและกันนะ เพราะฉะนั้น เขาคิดถึงแล้วก็รอคอยกับคุณมากๆเลย รอคอยเข้ามาปรับความเข้าใจ อยากที่จะให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา balance มีความสมดุลกันในเรื่องของความรู้สึก แล้วก็ความสัมพันธ์ที่มันจะก้าวต่อไปได้นะคะ คือการพัฒนาความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ที่เขาอยากเข้ามาเจอกับคุณ อยากนัดทานข้าว นัดดินเนอร์ มองตาสบตากันให้หัวใจเต้นรัวๆนะคะ เพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะ คนกองที่3นะคะ หรือถ้าคุณยังไม่เจอใคร คุณจะเจอใครที่เป็นธาตุน้ำนะคะ ที่เป็นคนน่ารักอบอุ่นและจิตใจดีนะคะ ดูเป็นคนเซนซิทีฟ ดูเป็นคน มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์ มีความเป็น ขี้เล่นน่ารักแล้วก็มีเสน่ห์มากๆ คุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้เห็นครั้งแรกแล้วดูดีมีเสน่ห์จังเลย ดูน่ารักจังเลย ดูอบอุ่น ดูเย็นสบาย ดูมีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเจอใครผ่านที่ทำงานผ่านเพื่อน หรือว่าในสังคมปาร์ตี้ หรือว่าเพื่อนฝูงแนะนำก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นคุณกับเขาจะมีความแตกต่างกัน และความแตกต่างนั้นจะมีความคิดมาก มีความกังวลเกิดขึ้น หรือคุณกับเขารู้สึกว่าต่างคนต่างรู้สึกดูใจกันไม่ออกนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ฝ่ายหนึ่งก็รู้สึกนิ่งเหลือเกิน ฝ่ายหนึ่งก็อยากเข้าหามากๆอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยรู้สึกว่ายังไม่ได้ปรับอะไรกัน รู้สึกว่ามัน ห่างๆดูๆนิ่งๆกันอยู่นะคะ ดูเชิงดูอะไรกัน ก็เลยรู้สึกว่าจะต้องแบบเข้ามาปรับนะคะ คุณจะต้องได้ปรับความเข้าใจ ปรับ balance ในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกกันขึ้น เพราะไม่เช่นนั้นมันจะ ไปต่อไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ จะเข้ามา ให้คุณได้รู้สึกหัวใจเต้นรัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้ปรับในเรื่องของความรู้สึกกัน หรือว่าความเข้าใจกัน หรือว่าอะไรต่างๆ ทำให้คุณรู้สึกว่ามันแตกต่างแต่มันหัวใจเต้นรัว มันแตกต่าง แต่มันเหมือนกับลุ้นๆยังไงก็ไม่รู้นะคะ ว่าคนนี้คือคนที่ใช่หรือเปล่านะคะ เขาจะเข้ามาในชีวิตของเราหรือเปล่านะ จะมีใครเข้ามาในชีวิตของเราหรือเปล่านะคะ คนกองที่3นะคะ นี่คือข่าวดีจากความรักที่จะทำให้คุณใจเต้นรัวๆเร็วๆนี้นะคะ คุณจะได้พบเจอกับคนธาตุน้ำนะคะ ที่เข้ามา ที่ รอคอย คุณแล้วก็เข้ามาปรับความเข้าใจ ปรับความ balance ความรู้สึกซึ่งกันและกัน ถ้าคุณได้เจอแล้วนะ ถ้าคุณยังไม่เจอก็ได้เจอใคร เขาอาจจะรอคอยคุณอยู่ไกลๆโดยที่คุณไม่รู้จักเขานะคะ อาจจะผ่านเพื่อนผ่าน งานปาร์ตี้งานสังสรรค์อะไรบางสิ่งบางอย่างนะ แล้วก็รอคอยเพื่อจะได้มาเจอกับคุณ เพราะว่าเขายัง คือมันอารมณ์เหมือนคุณที่เจอเขาแล้วเนาะนะคะ ถ้าคุณยังไม่เจอคุณจะได้เจอใครธาตุน้ำ กับในเพื่อนแนะนำหรือว่าในงานปาร์ตี้งานสังสรรค์หรือว่าเดินทางไปไหนกับเพื่อนแล้วได้เจอเขานะคะ อย่างกระทันหันก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้น คนคนนี้ถ้าได้เจอแล้วจะต้องมีการปรับความรู้สึกปรับความเข้าใจกันอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่า มันมีเรื่องของอะไรที่แตกต่างกันนะคะ การนิ่งๆรอคอย หรือว่าอาจจะเข้ามากระทันหันไม่ให้ตั้งตัวทำให้รู้สึกว่ามันตื่นตกใจอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้น ใช้เวลาค่ะ ค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบนะคะ ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ถ้าเขาพร้อมเขาจะเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าแม้อุปสรรคยังไงไม่ยอมแพ้ เข้ามาอย่างมั่นคงค่ะ ช้าๆ แต่มั่นคงมากๆเลยนะคะ คุณได้ Romance Angels Engagement นะคะ การมั่นหมาย คุณจะได้มีช่วงเวลาแห่ง ช่วงเวลานะคะ timing ที่แฮปปี้มากๆ อาจจะได้มั่นหมาย หรือว่าอาจจะได้เจอกับเขาโดยที่มีความสุขมากๆนะคะ ถ้าเจอแล้วได้ปรับความเข้าใจก็จะได้มั่นหมาย แล้วก็มีความสุข แล้วก็ได้พัฒนาความสัมพันธ์กันเนาะ แต่ถ้ายังไม่เจอคุณจะได้เจอใครที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขและหัวใจเต้นรัว คอยลุ้นว่าเขาจะมายังไงนะคะ จะเข้ามายังไงนะ รู้สึกว่าเขานิ่งๆเงียบๆ แล้วก็ดูแบบใจเย็นมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเป็นธาตุน้ำมีทั้งเหตุผลและทั้งอารมณ์ เขาจะใช้ อะไรที่แน่ใจก่อนตัดสินใจอย่างแน่นอนนะคะ คนกองที่ 3 ก็ประมาณนี้นะคะ ฟังไว้เป็นพลังงานนะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆวันนี้นะ ดูแลสุขภาพกันด้วยเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ